โอ้ได้กัง diamond ครับเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้สีอะไรอู้อู้อู้ skin skin อู้อู้ skin ลูวี่คุง โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมพวกเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น Bedwar part ที่ ห้า แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์จะหน่วงๆมากเลยนะครับ เอฟ พี เอส ยังอยู่ ห้าสิบ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ย เอฟ พี เอส ตกอยู่แค่ประมาณ สี่สิบ นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากนะครับโอเคนี่มัน map ไหนกันวะเนี่ยนะครับเราไม่ได้เล่น map เดิมนะคุณผู้ชมผมลองอยากเปลี่ยนรูปแบบดูนะครับก็ได้ map อีก map หนึ่งมานะครับเป็นขนาด สี่คูณสี่ เหมือนกันเลยนะครับนั่นก็คือในทีมแต่ละทีมเนี่ยจะมีผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด สี่ ทีมนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์หน่วงมากเลยนะครับไม่ทราบกันว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าโอ้โหเซิร์ฟเวอร์อันนี้ผมเข้ามาเซิร์ฟเวอร์แรกนะ Bedwar เซิร์ฟเวอร์แรกก็ถือว่าเป็นสถิติมากเลยนะครับที่มีผู้เล่นเยอะมากขนาดนี้นะครับเออว่าแต่ <laughs> ว่าแต่มาแลกตรงไหนนะคุณผู้ชม map นี้ผมไม่เคยเล่นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเออทำไมทำไมหน่วงกันจังนะครับอ๋ออยู่นี่นี่เองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว diamond diamond คุณผู้ชมอืมเราเก็บก่อนเราเก็บก่อนรู้สึกว่าเขารอเอา lucky block กันใช่ไหมเราได้ diamond มานะครับโอเคเอาเป็นดาบก่อนนะครับแล้วก็ทรายทรายแน่นอนโอเคครับ หลังจากทรายเสร็จแล้วก็เอาอาหารอ่าแน่นอนครับแล้วก็ pickaxe นะครับ pickaxe pickaxe อ่าเราเอา pickaxe ระดับเริ่มต้นไปก่อนเนาะเพราะว่า pickaxe เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยสามารถทำการสุ่มได้นะครับตอนนี้มีผู้เล่นถึงแล้วคุณผู้ชมโอ้โห อะไรมันจะโหดปานนั้นนะครับน่าจะเป็นสีแดงมั้งนะของเราเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวนี่ <laughs> พรรคเขียวเราอยู่พรรคเขียวนะ <laughs> นะฮะโอเคเดี๋ยวกันนะผมต่อไปเรื่อยๆก่อนไม่รู้เหมือนกันแม่งมีธนูเปล่าวะโอ้โหแต่แม่งต่อกันได้ hardcore มากเลยคุณผู้ชมสีแดงแม่งโคตรเร้าฉานนะคุณผู้ชมจริงแม่งแบบไปได้ไกลมากนะฮะส่วนของเราล่ะสีเขียวนะฮะมันไม่บอกเนาะนะมันน่าจะบอกสีนะครับผมว่าตอนนี้สีของเราเนี่ยเหลือหมดกี่คนนะครับเพราะตอนนี้ถ้าที่ผมมองเนี่ยผมคิดว่าสีเขียวผมเหลือแค่สามคนนะฮะส่วนอีกสองคนก็กำลังบ้า lucky block อย่างเมามันเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าผมเป็นต้นหนนะครับต้นหนของทีมนะฮะถ้าเกิดเราตกปุ๊บนะครับผู้เล่นสามารถไปที่ทีมเราด้วยความเร็วสูงนะครับ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นโอเคอย่าบอกนะเอา lucky block เป็นทางอ๋อเยี่ยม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 อ่าใส่ก่อนใส่ก่อนปึ๊บโอ้โหมันตกกันไปเยอะมากคุณผู้ชมโอ้ยธนูธนูผมเห็นธนูแวบๆนะฮะโอ้โหดาบมันเทพจริงๆคุณผู้ชมผมไม่ค่อยอยากจะไปแล้วนะฮะ <laughs> ไปไหนกันหมดวะโอเคครับไหนผมจะไปต่อดีไหมถ้าเกิดไปต่อประสิทธิภาพของผมนี่ต้องดีเยี่ยมเลยไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าดาบนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกลับมาก่อน โอเคครับ เราได้ diamond มาแปด diamond มาแปดใช่ไหม diamond มาแปดเราโอ้เราแลกดาบอันใหม่ได้นะครับ แล้วก็มี diamond หนึ่งอันแต่ว่าชุดเรามีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนเราบริจาคให้นะครับ <laughs> ใช้คำว่าบริจาคเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ประสิทธิภาพของเราก็ถือว่าน่าจะน่าจะโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้โอ้โหสีนู้นมันเร้าฉานมากสีเหลืองใช่ไหมน่าจะสีเหลืองนะคุณผู้ชมอันนั้น มันไม่บอกสีด้วยนะครับของ map อืมไม่เป็นไรโอ้โหถ้าเกิดเราจัดการกับสตีฟตัวนี้ได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะประสิทธิภาพเราต้องต้องถึงนี่ต้องถึงโอ้โหสตีฟสตีฟยืนรอดักมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โหหน่วงกันมากเลยนะคุณผู้ชมวันนี้เซิร์ฟเวอร์อาจจะแบบผู้เล่นเยอะมากนะครับโอ้โหมันหน่วงมากหน่วงมากเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โหสีเหลืองโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนเออดีดีเป็นความคิดที่ดีที่เราขุดหนีนะฮะเราอย่าเพิ่งได้เจอกันเลยนะครับตอนนี้ทีมเราถือว่าไม่ค่อยที่จะโอเคนะครับค่อนข้างแย่ตอนนี้ diamond น่าจะได้เยอะนะโอเคเราได้มาเจ็ดใช่ไหมเจ็ดนี้น่าจะแลกของได้แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ stick อ่า stick ผมลืมเอามาใช่ไหมจะได้กระเด็นโอเคกระเด็นไปนะครับแล้วก็เอาอะไรดีนะครับมีเจ็ดมีเจ็ด มีเจ็ดเดี๋ยวผมผมว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคเก็บมาได้แปดนี่มันสีแดงนี่นะอู้อู้ my god สีแดงมาหาเราครับคุณผู้ชมสีแดงมาหาเราเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเก็บครับต้องเก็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 บโอ้โหโอ้โหโอ้โหธนูธนูธนูโอ้ยโอ้ยตกตกตกเยี่ยมได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราจะโดนธนูตรงนี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยโอ้โหถึงทีมพอดีนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นสร้างฐานก่อนสร้างฐานก่อนใจเย็นใจเย็นแม่ถึงพอดีเลยคุณผู้ชมนะฮะโอเค thank you โอ้โหมันเป็นหน่วยที่เก็บของได้ดีมากเลยนะคุณผู้ชมโอเคครับตอนนี้ทีมเราก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ กระเด็นไหมกระเด็นไหมเอาเปล่ากระเด็นไหมกระเด็นไหมอ๋อไม่ครับไม่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอขอต่อทีมแป๊บหนึ่งมึงอย่าเพิ่งมานะ กระเด็นไหมกระเด็นไหมกระเด็นนิดเดียวนะครับโอ้เซิร์ฟเวอร์มัน lag มากเลยนะคุณผู้ชมผมไม่ชอบไอ้แผ่น iron อันนี้มากเลยมันเดินแล้วมันเหมือนมีเนินอ่ะคุณผู้ชมผมว่ามันยังไงก็ไม่รู้นะครับโอ้ได้ diamond ครับเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้สีอะไรอู้อู้อู้ skin skin อู้อู้ skin ลูวิคุงอู้อู้ไม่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  skin ลูวิคุง skin ลูวิคุงอู้ไม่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 โอ้ skin ลูวิคุงคุณผู้ชมให้ตายเถอะให้ตายเถอะเดี๋ยวก่อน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 ให้ตายเถอะเราโดน skin ลูวิคุงจัดการกับทีมเราแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะโหผมต้องไปฟ้องลูวิคุงแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ด้านล่างเรามีสีแดงอยู่นะครับเขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่ด้านบนนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นใจเย็นถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะลงไปได้แบบเร็วทีเดียวทีเดียวจบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาแล้ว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 โอ้เย่เย่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยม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 เดี๋ยวก่อนนะ ผมผมมีผมมีแอปเอ้ยผมมีทองอยู่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนผมเก็บของก่อนนี่นี่นี่ผมแลกอาหารก่อน แลกอาหารแลกอาหารเดี๋ยวก่อนนะ อู้ โอ้ my god ลูกเดียวจอดคุณผู้ชม โอ้อะไรมันโคตรเทพขนาดนั้น โอเคครับ เรากลับมา map เดิมดีกว่านะฮะ โอ้โหลูกเดียวจอดนะครับ มันจะอะไรเทพขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกตอนนี้ไม่ยังไม่มีผู้เล่นเลือกสีเลยนะครับ ตอนนี้เกมจะเริ่มภายในหนึ่งนาทีนี้ โอเค แต่ว่าเราไม่มีทีมนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมสีมันปะปนกันมากเลย นะฮะ โอเค อ่า สีแดงแล้วกันนะครับ เมื่อกี้สีแดงมาล้านฉาน รอบนี้เราก็เอาสีแดงดูครับผมว่าเราจะชนะหรือเปล่ารอบนี้นะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เกมจะเริ่มภายใน สาม วินาทีนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่สีแดงนะฮะ ถือว่าเป็นสีที่เราฉาดมากเลยนะครับ โอเค area นี้รู้สึกว่า area นี้ที่เราโดนเขาโกงอยู่ด้านบนใช่ไหมผมจำได้นะครับ อยู่รอบหนึ่งที่ผมโดนโกงนะฮะ มันก็ไม่ได้กึ่งว่าโกงหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าเราไม่ได้สนใจด้านบนเลยนะครับทำให้ผู้เล่นที่มาด้านบนเนี่ยนะครับโอ้เราได้ธนูเยี่ยม ได้ธนูเลยนะฮะประสิทธิภาพแน่นอนนะครับอ้าวเราไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยอีกแล้วคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราขอแปลเป็นภาษาไทยก่อนเนาะโอเคครับ เราจะได้รู้ว่าธนูของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพอะไรบ้างนะครับ นัดเดียวจอดแน่นอนเลยนะครับโอเค แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อย อืมโอเคโอเค เยี่ยมโอ้โหตอนนี้สีแดงของเรานะครับกำลังต่อต่อบันต่อทางไปอย่างเร่งรีบมากเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะผมจะได้อะไรอู้เราได้ยายายาอะไรเนี่ยปึ๊บยาแห่งความคล่องแคล่วโอเคเดี๋ยวเราค่อยกินตอนที่เราจะตะลุยนะครับ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราได้อะไรไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเราได้โอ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 ้สับสนสับสน ตอนนี้ผมเริ่มตาลายมากนะครับ สับสนสับสนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นสับสนเยี่ยม ตอนนี้สีเราไปถึงนู่นเลยคุณผู้ชมโอ้โหแม่งโคตร hardcore คุณผู้ชม อือหือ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 โอ๊ย <laughs> โอ้โดนกันหมดครับ แต่ว่าเมื่อกี้ไอ้สีอะไรสีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ มันช่วยเรานะครับ มันโดนไฟแล้วมันโดนธนูเราด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราขออาหารก่อน โอเคโอเค เราขออาหารก่อนนะใจเย็น พวกมึงอย่าเพิ่งเล่น lucky block กันนะ โอเคเปล่า ตอนนี้สีเริ่มเริ่มมามามาถึงเราแล้วนะครับ เราช่วยๆกันก่อนช่วยๆกันก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี diamond อยู่ แปด อัน เดี๋ยวเราสามารถเอาไปแลกดาบได้นะครับ เดี๋ยวเราขอเล่น lucky ก่อน โอเคครับ รู้สึกน่าจะได้อันเดียวกัน โอ้เยี่ยมนะครับ เราได้อ่า pickaxe ประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้เราขอแค่ชุด เพราะชุดเรายังไม่มี เรายังไม่สามารถออกรบได้นะครับ อู้สีอะไร สีเขียว ใช่ไหมสีเขียว โอเคครับ รู้สึกว่าตอนนี้ฐานเราผมก็มันเงียบๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ มันน่ากลัวนะฮะ เราต้องสร้างเกราะป้องกันก่อน แต่ว่าตอนนี้เราขอแลกของก่อนนะครับ diamond มีแปดโอเคนะครับ เราแลกได้เรียบร้อย ปึ๊บ อ่าวางในรูปแบบนี้ละกันนะครับ แล้วก็อ่าเอาอะไรอีกอะเอาอะไรอีก เอาอะไรอีกโอ้ผมตกใจนึกว่ามีผู้เล่นมาหาทีมเรานะครับ แล้วก็ชุด โอเค ชุดชุดชุดอย่างที่ผมพูดไว้ ชุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ใช่ไหม diamond หนึ่งก้อนพอดีเลยนะครับ หินมรกตเหรอ หินมรกตเราไม่มีอ่ะ งั้นเรายังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค นี่ครับ ได้มา ได้มาประมาณนี้ แล้วก็ทราย โอเค ทราย ทรายก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชมที่แบบถ้าเกิดเราพลาดอะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถก่อทรายขึ้นมาได้นะครับ เอาทรายไปสักประมาณ ประมาณ อ่า สี่สิบแล้วกันนะครับ อันนี้เราแลกได้ไหมโอ้ต้องใช้ diamond เนาะ งั้นไม่เป็นไร โอเค เราอาหารเพียบพร้อมนะครับ ขอ เอ่อ ทอง ไม่ใช่ทอง อ่า เป็น แอปเปิลทองไป เออ แอปเปิลทองไปสักอันนึงแล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ เราไม่มี diamond โอเค เราได้มาสามก้อนพอดีนะครับ เราขอไปสักอันนึงนะครับ เราจะได้บุกนะ ได้กินทีเดียวเลยนะครับ อันนี้เป็นยาคล่องแคล่วใช่ไหมข้างๆนะครับ แล้วก็จะมีแอปเปิลอ่า เราจะได้รู้ไปเลยนะฮะ แต่ว่านั่นนั่นคงไม่ใช่สีเราแน่นอน ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมอ้าว เป็นสีเรานะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถือว่ากินรอ กินรอนะฮะ เราจะได้แบบโอ้ประสิทธิภาพได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ โอเค เราขอหินมรกตก่อน อู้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 เยี่ยม ตกคู่ครับ ตกคู่ แต่ว่ามันมีทีมเราอยู่หนึ่งในนั้นไงนะครับ ถือว่าไม่ดีมากเลยนะฮะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราเก็บของก่อน ปึ๊บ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 นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถือว่า ผู้เล่นของเรานะฮะ ก็โอเคอยู่เนาะ ยังอยู่ประสิทธิภาพที่โอเคอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอกลับฐานก่อนไปแลกของก่อนคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราเคลียร์ของก่อน โอเค โอ้โห lucky block lucky block <laughs> มียี่สิบเก้าก้อนนะฮะ ไม่ใช่ยี่สิบเก้าก้อน ยี่สิบสองก้อนนะคุณผู้ชม โอ้โห ถือว่าโคตรเยอะเลยนะฮะ ไม่รู้กันเราจะเอาเวลานั้นไปสุ่มตอนไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้สีเขียวตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเค ตอนนี้สีแดงเราถือว่าได้ฐานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อน ผมคิดว่าธนูวันนี้น่าจะประสิทธิภาพต่ำด้อยมากนะครับ ตอนนี้เราได้แหละโอ้สิบห้า สิบห้าพอดีเลยคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่าเราอาจจะได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ทั้งหมดสามสี นี่ฝั่งไหนเนี่ย นี่น่าจะเป็นสีเขียวนะคุณผู้ชม เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยลูกทีมเราคงไม่เดินไวขนาดนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บก่อนเก็บก่อน โอเค โอ้ยมี stick ใช่ไหม อื้อหือของเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราขอแลกเป็นธนูก่อนนะครับ ประสิทธิภาพนี่สูงสุด โอเค อ่า อันนี้ ไฟแช็กเหรอ ไฟแช็กเราไม่เอานะครับ แล้วก็ stick ไม่เอานะครับ stick ไม่เอานะครับ แล้วก็คืนเขาไปเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แค่นี้เราก็น่าจะเพียงพอแล้ว เดี๋ยวเราขอกินอาหารก่อน โอเค นะครับ ตอนนี้เรามีทรายอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราได้ตีไปแต่ละทีมแต่ละทีมไปเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ตีเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานนะ ผมคิดว่ามันมันนานแน่นอนล่ะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาไว้อยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีจุด checkpoint อ่า checkpoint checkpoint ตรงกลางอากาศนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราถ้าเกิดเราโดนเขายิงมาอะไรอย่างนี้นะครับ สีเหลืองโดนยัง ยังไม่โดนใช่ไหมโอเคครับ เดี๋ยวเรา เรามี pickaxe ในตำนานคุณผู้ชม คลิกเดียวรู้เรื่องนะฮะ โอ้อันนี้ lucky block เอาโอเคตกลงไปนะครับ lucky block โอเค อันนี้น่าจะเป็นยาพิษเนาะ เดี๋ยวก่อน ยาพิษเหรอ อืม ยาพิษเราไม่เอาดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็น ขอต่อก่อน ขอต่อก่อน โอเคครับ โอ้โห ตอนนี้ลูกทีมเราโคตร hardcore คุณผู้ชม ไปถึงฝั่งนู้นแล้ว อือหือ อือหืออุ้ย โดนไปนัดหนึ่งนะฮะ กับอุ้ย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 รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์ lag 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 มาก lag มาก เมื่อกี้ผมคิดว่าผมเดินกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ยอมเดินกลับให้ผมนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอต่อก่อน ขอต่อก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเพิ่งตกนะเฮ้ย โอเค เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ใจเย็นนะ ใจเย็น โอ้โห เราหน่วยซับมาก อู้ ธนู ธนู โอ้ย โอ้ย ปักตูด ปักตูด เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวเราไปกับที่ฐานก่อนคุณผู้ชมว่าตอนนี้เลือดเรารู้สึกว่าจะไม่ขึ้นนะครับ บวกกับอาหาร อาหารเนี่ยไม่ซีคุณผู้ชม แต่ว่าเลือดเราไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราต้องอ่ากลับไปเอาแอปเปิลหน่อย โอ้โห ดู <laughs> ให้ตายเหอะ ดูทำทางดิ แล้วเกิดพลาดนี่จะทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะ เดี๋ยวก่อน ขอ ขอกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมเถอะ โอ้โห ตายแล้วคุณผู้ชม ดูมาทำทางกันนะฮะ มันกันเลยนะฮะ โอ้โห เราได้ diamond มาเยอะมากเลยนะครับ ประมาณ สามสิบสอง ก้อนเนาะ เดี๋ยวเราแลกเป็นอ่าทอง เอ้ย ไม่ได้แลกเป็นทอง แลกเป็นแอปเปิลทองนะครับ ทั้งหมดเลย ปึ๊บ โอเค โอ้โห ได้มา สิบหก คุณผู้ชม เยอะมาก เยอะมาก โอเคครับ ตอนนี้เลือดเราก็น่าจะฟื้นฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ ให้ตายเถอะ โอ้ โอ้ยตายเถอะ ทำไมทีมเราทำกันแบบนี้วะคุณผู้ชม โอ้โห ของทุกอย่างนะฮะ ของทุกอย่าง เดี๋ยวก่อน โอ้ ทิ้งของไว้ให้ดีมากเลยนะครับ ถือว่ามีของที่จะเริ่มต้นใหม่กันนะฮะ ดูพวกมันทำทางกันดิคุณผู้ชม ผมไม่ทราบว่าพวกมันคิดอะไรกันอยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งโอ้โห ของเราก็ไม่มีด้วยนะฮะ ตอนนี้เรามี โอเค เรามีของเท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราแลกของก่อน ปึ๊บปึ๊บ ส่วนเรื่องอ่าธนู ธนูไม่มีปัญหาเนาะ เราไม่ซี อ่า ของจากเพื่อนเราทั้งนั้นครับ โอ้ เรามี อ่า เรามีไดหินมรกตอยู่ทั้งหมด สิบสาม ก้อนเนาะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยแลกทีหลังนะครับ อันนี้ธาตุไฟ ธาตุไฟหนึ่ง ความคมสามเนาะ อันนี้คมสี่ โอเค ถ้างั้นผมไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ชุด โอเค ชุด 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 ก็ต้องประสิทธิภาพดี อ่า เราได้ของได้ดีนะครับ อันนี้หนึ่ง หนึ่งไม่เอานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาหินมรกตก่อนนะครับ ว่าตอนนี้หินมรกตเราต้องการอีกสักประมาณ สามก้อนด้วยกัน อ่า สามก้อนก็คือธนู แล้วก็ลูกธนูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเอาหินมรกตก่อนดูซิว่าจะมีหินมรกตให้เราไหม นะฮะ อืม รู้สึกว่าจะไม่มีนะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดไม่มีเราก็จะลุมเลยนะ <laughs> จัดการลุมเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อน โอเค หินมรกตไม่ออกอ่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นสีอะไร น่าจะสีเขียวเนาะ โอเคครับ เราต้องการหินมรกตอีกแค่นิดเดียว เราต้องการแค่หินมรกตนะครับ โอเค เดี๋ยวดูซิว่าเราจะมีอะไรมาเล่นระหว่างรอบ้างครับคุณผู้ชม โอ้โห มันได้ธนูคุณผู้ชม อิจฉามันมากนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห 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 มันสู้กัน มันหยดครับ มันหยด ซับครับ ซับ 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 ซับตอนนี้แหละ ซับตอนนี้แหละ โอเค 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 เดี๋ยวเราเก็บของก่อน โอเค สิบหก สิบหก พอยัง พอแล้ว เอา สิบเจ็ด เลย เก็บมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้สีแดงเราถือว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายเพลาแล้วนะฮะ ยังยังเก็บได้ไม่หมดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแลกของก่อน โอเค ธนู ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ อ่า ลูกธนูเราเก็บไปนะฮะ อันนี้รองเท้าเหรอ รองเท้าเราก็มีอยู่แล้วนะครับ หมวก อันนี้ทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งไปนะครับ สายนี้ โอเค เราเก็บไว้ประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 อาหาร อาหาร โอเค ดีนะที่ยังนึกได้นะครับ เอาอาหารก่อน โอเค แล้วก็นี่ อืม เรียบร้อยครับ เราก็ต้องเอาของมาด้วยนะครับ พวกอาหารก็เป็นแอปเปิลทองอะไรประมาณนี้นะครับ ประสิทธิภาพจะได้ดีขึ้นเวลาที่เราแบบได้ออกไปซับนะครับ แต่จริงๆเราก็น่าจะมียานะ แต่ว่ายาเราต้องสุ่มจาก Lucky Block นะ โอเค เราลองสุ่มดูครับ ปุ๊บ อื้อหือ เราได้ดาบครับ อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดจุดห้า เอ้ย เจ็ด เจ็ดจุด อันนี้เท่ากันเลยปะ เท่ากันเลยเนาะ โอเค เท่ากันเลยนะครับ เราก็เก็บไว้เนาะ โอเคครับ ตอนนี้เหลือสามสี แต่ว่าเหมือนกับว่าผมเนี่ยสู้อยู่แค่สีเดียวนะคุณผู้ชม ผมรู้สึกแปลกๆมากเลยนะครับ ส่วนสองฝั่งนี้ล่ะ อันนี้เป็นสีอะไร สีเขียว สีเขียวจบไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสีฝั่งนี้ โอเค รู้ รู้สึกว่าสีน้ำเงินนี่จะ เงียบมากนะคุณผู้ชม เงียบจริงๆนะฮะ เงียบจริงๆ ถ้าเกิดเงียบก็จัดไปนะครับ เขาเงียบเราก็จะเสกให้เขาไม่เงียบนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำทางก่อนนะ ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวเรา เอาที่กั้นมาด้วย ที่กั้นมาด้วย เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่าด้านหลังเขามีอะไรหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเกิดเราทำไปแล้ว เออ เราโดนธนูยิงอะไรอย่างงี้คุณผู้ชม แต่ว่าธนู ธนูต้องใช้หินมรกตอย่างเดียวเลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ แต่ผมคิดว่าสีน้ำเงินเงียบกริบมากเลยนะฮะ เหมือนมันจะไม่มีผู้เล่นอยู่อ่ะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องกลับไปแลกทรายก่อนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ โอ้ย ทองเราก็มีเยอะเนาะ เดี๋ยวกลับไปแลกทรายก่อน เอาไปเยอะๆเลยนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน กลับฐานไม่ได้ ทราย ทราย ทรายด่วน ต้องการทรายด่วน ทราย โจ้คุณผู้ชม ทราย เออ ทำ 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 อ่า วางไป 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 เดี๋ยวก่อน อุ้ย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  จุดมันก็นี่ดิ โธ่ ให้ตายเถอะคุณผู้ชม เพื่อนร่วมทีมเราถือว่าไม่ค่อย ปะละปัดกับเรามากเลยนะฮะ โอ้โห ดูมัน ดูมันทำคุณผู้ชมได้ เราไม่เอาฝั่งนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปเอาของสีเขียวก็ได้คุณผู้ชม ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นั่นสีอะไรอะ นั่นสีอะไร สีแดง ใช่ โอ้ สีแดง ผมมองไกลๆนึกว่าสีน้ำเงินนะคุณผู้ชม ผมเลยต้องลองยิงดูว่าไม่แน่ ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินนี่ผมซวยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเอาทรายฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เอาไปสักประมาณกองหนึ่งก็น่าจะเยอะนะ กองหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราแลกทั้งหมดเลยนะครับ ปุ๊บ โอ้โห ได้สองกองเลยคุณผู้ชม อะไรจะเยอะแยะปานนั้น โอเคไปครับ โอ้โห ตอนนี้ ฝั่งนู้นรู้สึกว่าจะทำทางขึ้นไปข้างบนด้วยนะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่ามันจะผ่านไปถึงไหนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฝั่งน้ำเงินต่อครับ เดี๋ยวเราลุยฝั่งน้ำเงินคนเดียวเลยเนี่ยคุณผู้ชม ไม่มี ไม่มีใครร่วมสู้กับเราเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยว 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 นั่น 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 คุณผู้ชม นั่น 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 อือหือ มันสูงมากเลยเนี่ย อือหือ ไม่โดน ไม่โดน ไม่ถึง ไม่ถึง โอ้ เยี่ยม โดน โดนไปหนึ่งครับ โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่ง โดน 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 อืม โดนไปหนึ่งครับ เยี่ยม โดนไปสองครับคุณผู้ชม โดนไปสองเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดมันสู้ข้างบนอย่างนี้ ผมต่อไปข้างบนได้เลยนะครับ เพราะผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเคครับ ต่อเลย ต่อ ต่อ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อน ก่อนต่อ ก่อนต่อ อ่า กินแอปเปิลทองไปเลยคุณผู้ชม อ่า มันจะได้รู้ประสิทธิภาพของเรานะฮะ ว่าเราเทพขนาดไหน ปึ๊บ โอ้ มันอยู่ด้านบนนู้นคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เราต้องเงียบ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  เดี๋ยวก่อน เงียบเงียบใช่ไหม เงียบเงียบ ได้ได้ได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันมาฝั่งนี้ป่ะคุณผู้ชม เนี่ย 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 อืม เดี๋ยวก่อนนะ อู้ เยี่ยม โดนไปหนึ่งครับ คุณผู้ชม ตก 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 ตกไปไหนแล้ว ตกไปไหนแล้ว น่าจะตกแมงล่างแล้วนะ คุณผู้ชม อืม โอ้โห ไม่แม่นครับ ไม่แม่น เดี๋ยวก่อน โอ้โห เฉียด เฉียด ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเราต่อขึ้นไปข้างบนเลยนะ คุณผู้ชม โอเค ได้ ได้ มันต่ออย่างนี้ เดี๋ยวก็เจอกับเราได้ คุณผู้ชม ว่าเราก็ไม่มีปัญหาแล้ว ทรายเราเยอะนะฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ตอนนี้ฝั่งนู้นก็ถือว่า เริ่ม เริ่ม เริ่มคิดเล่นไม่ดีแล้ว คุณผู้ชม แต่เราไม่มีปัญหานะครับ เราไม่มีปัญหา อ๋อ มาทางนี้ โอ้โห ทางแม่งโคตร hardcore คุณผู้ชม โอ้โห ใจเย็น ใจเย็น โอเคครับ รู้สึกว่าฝั่งนี้ ตกลงไปแล้ว ใช่ไหม ตกยัง ตกลงไปแล้ว ตกลงไปแล้วนะครับ เราก็รอแค่ฝั่งนู้นอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี pickaxe อันดีงามด้วยนะฮะ ก็คือขุดไวนะ เราไม่มี แต่ว่าไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ โอ้โห โอ้โห ทางขึ้นทางลงมันช่าง <laughs> ยากเย็นเหลือเกิน โอเคครับ เยี่ยม โอ้โห ด้านล่างนั้นก็สู้กันมันหยดมากคุณผู้ชม ด้านบนนี้ผมก็คิดไม่ คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะเป็นยังไงนะครับ มา สู้ก็สู้นะครับ ยังไงเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเราลุยเลย ไหนๆมันสร้างทางสูงมาเราก็ต่อทางสูงไปนะครับ เยี่ยม เราลงมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชม ไหนไหนไหน โอ้หินมรกตอยู่ด้านบนใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น มันต้องมีเตียง เตียง เตียง เตียงรู้สึกว่าอยู่ข้างในใช่ไหม โอเคครับ ไหนเราลองดูสิ โอ้โห เตียงมันกั้นเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นการล้วงคองูเห่ามากนะฮะ ล้วงคองูเห่า งูเห่า <laughs> งูเห่ามากนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมใจเย็นก่อน โอเคครับ รู้สึกว่าจะมีคนมา จะมีคนมา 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 เดี๋ยวก่อน ผมซ่อนก่อน ผมซ่อนก่อน โอเคครับ ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน เดี๋ยวเราเราค่อยเด็ดลอยมันทีหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลัง โอเคครับ ไปลุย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  ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่มีใครขึ้นต่อจากพวกสองคนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต่อข้างหลังเลยคุณผู้ชม อืมอือหือ อือหือ อือหือ โดนไฟไปหนึ่งครับ โดนไฟไปหนึ่ง โดนไฟไปหนึ่ง แล้วก็นะ ไอตัวนู้น ไอตัวนู้น โอ้ my god สีอะไร สี สีอะไร สีเหลือง สีเหลืองโดนครับ เยี่ยม โอ้โห มันต่อ มันต่อ มันต่อครับ มันต่อ มันต่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ดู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 มันต่อ มันต่อ เราจะ เราจะเสียเอง เราจะเสียเอง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอกินแอปเปิลก่อน โอเคครับ ตอนนี้สีเหลืองถือว่า จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจัดข้างล่างไหม เพราะยังไงข้างบนก็มีแค่ตัวนั้นตัวเดียวนะครับ ยังไงเดี๋ยวเพื่อนเราก็น่าจะเก็บอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บด้านล่างดีกว่า โอเค ด้านล่างมีใครไหม ไม่มีแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะเหลือแค่ด้านบนคนเดียวนะครับ โอ้โห ประสิทธิภาพมันคุณผู้ชม โอ้โห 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 แล้วโดนไฟด้วยคุณผู้ชม โอ้โห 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 โอเคครับ ตอนนี้เราเหลือแค่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี้เราก็กลับมาโปรเจกต์เราต่อนะฮะ <laughs> ก็คือการทำทางไปสีน้ำเงินนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทีมมันรู้สึกว่าเงียบมากเลยนะคุณผู้ชม เหมือนมันไม่มีใครอ่ะ เนาะ เออ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรา เราไม่ซีอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราทำทางก่อน ปึ๊บ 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 โอเคครับ โอเค ใกล้จะถึงแล้วคุณผู้ชม เราแค่ไปเอาเตียงนะครับ เราจะได้ก็เป็นได้คุณผู้ชม โอเคครับ นี่ นี่ใครอ่ะ <laughs> เฮ้ยฮีโร่บายหนุนเจอ เฮ้ย เอ้า <laughs> คุณผู้ชมดูทีมเรานะฮะ มันเป็นทีมที่แบบผมเกลียดมากเลยทีมนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าคุณดูที่เขาทำกับผมนะฮะสองรอบแล้ว อันนี้จริงๆสองรอบแล้วนะครับ เหมือนว่าเราเจอลูกทีมที่ไม่ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ในเมื่อมันอยากจัดแบบนั้นนะครับ เราก็เอาแค่ดาบไปอย่างเดียวพอนะครับ เพราะว่ามันอยากต่อ อยากต่อก็เชิญนะครับ เราก็ไม่ต่อแล้ว เออ เพราะว่าเราเป็นคนต่อไปแล้วเนาะ แล้วก็โอเค อยู่แค่นี้พอ แล้วก็ให้มันต่อไปนะครับ โอเค เราเก็บของก่อน โอ้ย ได้ ได้หินมรกตเต็มเลย โอเค เยี่ยมนะครับ ดูซิว่าต่อไหม มันก็ไม่ต่อคุณผู้ชม แล้วมันก็มาฆ่าผม เออ เป็นอะไรที่แปลกมากนะฮะ แล้วมันหายไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เราดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้าง อู้อู้เราได้ยาพิษ เราได้ยาพิษ โอ้โอ้ยาพิษ ยาพิษ ยาพิษ แล้วก่อนเราเก็บ โอ้โอ้โอ้เราเก็บก่อน โอเค อันนี้เราก็น่าจะได้เป็นอ่าธนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราเดินกลับก่อน อ่า สีเราหายไปไหนหมดเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> เหมือนแบบเงียบๆมากนะฮะ เนี่ยฮีโร่บายนะครับ โคตรจอมาก โอเคครับ เอ้า เอาธนูไม่ได้คุณผู้ชม โอเค เรียบร้อย โอ้โห ได้มาสองอันเลยคุณผู้ชม เบิ้ลไปหน่อย เบิ้ลไปหน่อย โอเคครับ แล้วก็อาหาร อาหารไม่ได้ อาหาร เราต้องการทอง โอเค เอาอาหาร ปึ๊บ อืม เรียบร้อยครับ กินก่อน กินก่อน เพราะว่าตอนนี้เลือดเราถือว่าน้อยมากนะฮะ เยี่ยม โอเคครับ แดงชนะ ใช่ โอเค แดงชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมสำหรับสีน้ำเงินก็เงียบสนิทนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคผมก็สำหรับ part นี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ละกันนะครับ พร้อมกับไอตัวฮีโร่บายนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยพดเหรอ พด พดหาย <laughs> นะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็เจอลูกทีมที่ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ก็ชนะมาได้ก็ถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม VictoryCast ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบ Bedwar คลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ผมซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองแล้วก็ไม่พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ